โอเคสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับ ผมมี แนวทางนะครับการเปลี่ยน CPU นะครับ EG 8010 นะครับถ้าเราไม่มี Hot Air นะครับเราจะมีวิธีเปลี่ยนตัวนี้ยังไงนะครับนะ ผมจะใช้วิธีที่ผมเคยใช้แล้วกันนะครับ ก็ช่างท่านอื่นทำแบบไหนผมไม่รู้นะแต่ผมจะทำแบบที่ผมเคยทำนะครับก่อนที่ผมจะมีเครื่องเป่าลมร้อนหรือว่า Hot Air นะครับโอเคนะเริ่มกันเลยนะครับก็ดูไปแล้วกันนะครับ ก็นี่ไม่เราก็จะใส่ตะกั่วไปแบบนี้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่า CPU เสียอยู่แล้วนะครับ นี่ ใส่ตะกั่วไปเต็มๆแบบนี้เลยนะครับใส่ไปเยอะๆนะครับขั้นตอน วิธีนี้นะวิธีนี้มันอาจจะเปลืองนิดนึงนะครับเปลือง ตะกั่วนิดนึงนะครับแต่นะได้ผลดีนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ เราจะ ทำให้ตะกั่วนะครับทั้ง4มุมนะครับนี่ออกแล้ว ระวังอย่าให้ตะกั่ว ละลายไปติดอุปกรณ์อื่นนะครับ นี่ ออกมาแล้ว นะครับที่เหลือก็ ไล่เคลียร์นะครับ นี่ นะครับ อาจจะสมบุกสมบันนิดนึงนะครับ มีกล้องบังอยู่ด้านบนด้วยทำไม่ค่อยถนัดนะครับแต่นะก็พอได้นะเห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะแต่ยังไงเราก็ต้องมาเก็บงานอยู่ดีนะครับ นี่ ผมมี2วิธีนะอันนี้เอาวิธีแรกก่อนนะครับเดี๋ยววิธีที่2จะพามาดูกันนะครับ วิธีที่2นะก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ทำงานได้เหมือนกัน โอเค นี่ นะครับทำความสะอาด ให้ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับก่อนที่จะ ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่ เห็นไหม ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องมีเครื่องเป่าลมร้อนก็ได้นะครับแต่ถ้ามีเครื่องเป่าลมร้อนนี่มันก็จะสะดวกกว่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเอาออกแล้วนะครับเราก็ต้องใส่กลับคืนไปที่เดิมนะครับเราก็ต้องใส่ CPU ตัวใหม่นะครับเดี๋ยว หา CPU ก่อนนะครับ ฟึบนี่นะครับมาแล้วนะ มาดูกันว่าผมจะใส่ยังไงนะครับ หันตำแหน่ง mark ให้ถูกที่ก่อนนะครับนี่ ผมจะใส่ตะกั่วไปก่อนนะครับ หนึ่ง ไว้ขาหนึ่งนะครับ นี่ใส่ตะกั่วไว้ขาหนึ่งนะครับ ทีนี้นะถ้าเราจะให้มันบัดกรีง่ายนะครับ เราก็ต้อง มีการทาฟักลงไปก่อนนิดนึงนะครับ ใช้ฟักอะไรก็ได้นะครับในการ ช่วยงานบัดกรีนะครับ โอเคทีนี้ก็ นะครับ นี่ บัดกรีลงไปก่อนขาหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ได้ตำแหน่ง นี่ ทีนี้เราก็จัดมุมนะครับ จัดมุมให้ขามัน ตรงให้มากที่สุดนะครับ เราจะใช้ขาริมนะครับที่เรา ใส่ตะกั่วไว้ขาหนึ่งนะครับเป็น ตัวยึดนะครับนี่เห็นไหม ก็เข้าที่แล้วทีนี้เมื่อได้ตำแหน่งนะครับก็เชื่อมอีกขาฝั่งนี้ นี่ แล้วก็ทดสอบอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้มันเคลื่อนนิดนึงนะครับแต่ เห็นไหมเรายึดฝั่งนี้ไว้แล้วนะครับ เรายึดฝั่งนี้ไว้แล้วมันก็เลยเคลื่อนไม่เยอะนะครับนี่เห็นไหม ทีนี้ตรงเลยนะตอนนี้นะ ทีนี้ เมื่อมันตรงแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะ ใช้วิธีเหมือนตอนที่ถอดออกมาเลยนะครับ นี่ตะกั่วยาวไปแบบนี้เลยนะครับ หลายคนคงจะงงว่าอ้าวทำแบบนี้ขาก็ช็อตกันสินะครับเดี๋ยวเราจะมาเอามันออกทีหลังนะครับตะกั่วส่วนเกินนะครับนี่ ใส่ไปทุกขาแบบนี้เลยนะ ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นวิธี ส่วนตัวนะครับที่ผม ใช้ทำงานนะครับไม่ ได้บอกว่ามันจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับแต่มันคือวิธีที่ผมใช้ทำงานนะครับ โอเคทีนี้ นะเราก็ปลายหัวแรงนะครับจิ้มน้ำยาประสานสักนิดนึงนะครับให้มันเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับทีนี้เราก็จะนะ ตะแคงบอร์ดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ปลายหัวแรงนะครับ กวาดตะกั่วลงนะครับเห็นไหม สะบัดออกนะครับทีนี้ก็มากวาดลงอีก นี่ ปึ๊บ นี่เราก็แต่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตะกั่วส่วนเกินมันจะติดไปกับปลายหัวแรงนะครับ นี่เห็นไหม ขาฝั่งนี้นะครับเท่าที่ดูนะตอนนี้ก็ น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับฝั่งนี้ ที่เหลือนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะ ขั้นตอนแบบนี้นะครับ วิธีแบบนี้ มันจะค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับตะกั่วนะแต่ นะครับก็ เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับ คนที่ไม่มีฮอตแอร์ ตรวจงานสักหน่อย โอเค ทีนี้นะครับเหลืออีก2มุมนะครับ ทำเหมือนกันนะ ที่ต้องตะแคงก็เพราะว่าให้ตะกั่วนะครับมันไหล ลงมาตามแรงโน้มถ่วงนะครับ มันจะได้ กำจัดออกง่ายนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ลวดซับนะครับถ้าใช้ลวดซับนะครับมันจะดูดตะกั่วที่ติดอยู่ขาออกเยอะเกินไปนะแทบไม่เหลือติดขาเลยนะครับมันเสี่ยงที่จะขาหลุดทีหลังได้นะก็เลย ไม่ใช้ลวดซับนะครับ นี่ ความร้อนที่เกิดขึ้นไม่เยอะนะครับไม่ต้องกลัวว่า CPU จะเสียหรือจะพังนะ ฟืบ นะ ทีนี้เรามาดูผลงานกันนะครับทำความสะอาดนิดนึง อันนี้ลูกค้าทำมานะครับตัวนี้เห็นไหม นี่นะครับปกติมันเป็น SMD นะครับก็ไม่รู้ว่า ถอดออกทำไมนะครับตัวนี้เป็นแร่นะครับ ถอดออกทำไมไม่รู้นะครับ มีรอยเปลี่ยน CPU มาแล้วนะครับบอร์ดตัวนี้ลูกค้าทำนะแล้วผมก็มาทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวตรวจงานก่อน สวยงามเลยนะทีนี้ผมจะให้ชมกันนะครับ เอาแบบไหนดีนะครับเอาแบบนี้เลย ละกันนี่เห็นไหม นี่ นะครับ นะ ให้ดูที่ CPU นะครับตัวแรกนี้อย่าไปดูมันนะครับมันเอียง นะเห็นไหม นี่นะครับ ไม่มีลมร้อนไม่มีฮอตแอร์ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะเห็นไหม นะครับเอาวิธีนี้ไปลอง ฝึกทำดูนะครับอาจจะเป็นหนึ่งใน ตัวเลือกนะครับวิธีทางอีกหนึ่งทางเลือกเราจะพูดไปพูดผิดพูดถูกนะ โอเคนะทีนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าผมมี2วิธี วิธีที่2นะครับตัวนี้เป็นบอร์ดที่เก่าแล้วเสียแล้วนะครับ ถ้าเรามีไอ้แท่นยึดแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ปึ๊บนี่นะทีนี้มาดูนะครับวิธีที่2วิธีที่2ก็คล้ายๆวิธีเดิมนะครับอาจจะเปลืองตะกั่ว กว่าวิธีเดิมนิดนึงนะครับโดยการนะ ถ้าเรากลัวว่ามันจะตะกั่วมันอาจจะไปถูกอุปกรณ์อื่นนะครับเราก็นะครับละลายตะกั่วนะครับ บนหลังนะครับตัวนี่เลยนะครับตัว CPU เลยแบบนี้ นะครับ ที่ต้องใช้ตะกั่วเพราะ ให้ความร้อนนะครับมันกระจายทั่วถึงตัว CPU นะครับใช้หัวแรงอย่างเดียวไม่ได้นะ นี่ฟึบเตรียมยกนะครับ แบบนี้นะครับ ยังนะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ ใส่เติมเข้าไปอีก นี่ น่าจะเริ่มร้อนแล้ว อุ้ย กระเด็นเลย ยังไม่ออกนะครับ วิธีนี้นะ ต้องใช้เวลา เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะขอเอาใหม่ตะกั่วมันเมื่อกี้มันกระเด็นนะเอาใหม่ โอเค ขอใช้ตะกั่วอันเดิม เติมเข้าไปอีกอย่างที่บอกนะครับค่อนข้างเปลือง นะครับละลายไว้บนหลัง CPU แบบนี้ รู้สึกตัวนี้นะครับ จะออกยาก นี่ไงออกแล้ว นี่เห็นไหมครับ ออกแล้วเห็นไหม ออกได้เหมือนกันนะครับแต่ใช้เวลานิดนึงนะครับ ที่เหลือนะครับก็ทำขั้นตอนเดิม ทำความสะอาด แค่นั้นเองนะครับเคลียร์พื้นที่ ปึ๊บ นี่ ที่จริงบอร์ดตัวนี้นะครับมันไม่ได้ใช้แล้วแหละนะแต่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ทำความสะอาดด้วย นี่เห็นไหม ลายวงจรไม่เสียหายเลยนะครับเห็นไหม สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ แต่นะครับอีกนิดนึงใครที่สงสัยว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับ ไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่านะลวดซับตะกั่วนะครับเอาไว้ทำความสะอาดลายวงจรแบบนี้นะ ในใยทองแดงตัวนี้นะครับมันเป็นทองแดงถักนะครับและด้านในนะครับมันจะมีฟักในตัวนะครับฟักเหมือนฟักที่เราบัดกรีเนี่ยนะครับมันจะมีหล่อลื่นอยู่ในตัวมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราไม่ต้องเอาไปจุ่มฟักนะครับเราเอามาแบบทำแบบนี้ได้เลยเหมือนที่ผม ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับเผื่อมีคนที่สงสัยเนาะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นนะครับวิธีนะครับในการเปลี่ยนนะCPU นะครับ EG นะครับ8010นะ ก็โดยไม่ใช้ Hot Air นะครับก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับใช้งานได้นะเห็นไหม มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ นี่ นะสวยงามนะครับใช้งานได้นะ โอเค นะให้ดูสักหน่อยนะขาติดจริงไหมนะครับ นี่นะครับใช้ไฟฉายนะครับส่องด้านใต้นะครับขึ้นมาจะเห็นเงาสะท้อนนะครับว่าขานะครับมีขาไหนที่มัน ติดกันไหมนะครับจะไม่มีขาที่ติดกันเลยนะ ก็สวยงามนะครับใช้งานได้นะโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ